สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำเกาเหลากุ้งสดนะครับผมหรือว่าตำกุ้งสดนะครับใส่สะตอกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะครับแซ่บๆเบิ่งจากสีสันรสพี่น้องเอ้ยบอกเลยว่า อร่อยมากๆนะครับผมแล้วก็ผักบ่หลายครับเพราะว่าสิกลับบ้านแล้วนะครับพี่น้องก็เลยมีแค่นี้นะครับบ่เน้นผักบ่เน้นผักเบิ่งเอารสสีสันเป็นตาแซ่บคักบ่พี่น้องนะครับผมแล้วก็ ซื้อฮอด ปีกไก่ทอด มาพร้อมกับข้าวเหนียวย้านแต่บ่อิ่มหลายยามใดยามนั้นครับมีฮอดขนมเส้นขนมเส้น krunote เส้นเหนียวนุ่มมากมา ซดน้ำก่อนเด้อ ซิมเบิ่งก่อนเด้อ อื้อหือ พี่น้องเอ้ย เผ็ดมาก พริกร้อยเม็ดเลยรอบนี้อืม อืม กุ้งตัวพอดีกิน อื้อหือ อืม เส้นเหนียวดีมากพี่น้อง สะตอเม็ดใหญ่ๆ กินข้าวนำก่อนเผ็ด อือฮ้อนๆ เดี๋ยวมันสิแสบท้องตัวพี่น้อง กระเทียมโทนใส่หลายอยู่ คุยกับกุ้งนี่ เส้นขนมเส้นครับ อืม อื้อหือ กุ้ง กุ้งแกะออกเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับ สตอนี่ก็ สุดยอด อืม คันบ่มีขนมเส้น กินกับผักบ่ค่อยเป็นตั่วพี่น้อง อื้อหือ กุ้งนี่แบบ เด้งดีมากครับ สุดยอดเลย อืม สุดยอดพี่น้องเบิ่งบักพริกโลด เอ้า ทอดปีกไก่ร้อนๆบัดนี้ อืม บ่แม่นลวกน้อยๆเด้อพี่น้อง ลวกหลาย ติดใจ อืม ร้อนแล้วพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ เสียงดังจักหน่อย มื้อนี้ ออกกำลังกายได้ แล่นได้ห้าโลพี่น้อง เอ่อ ได้แคลอรี่ไป แคลอรี่ไป สี่ร้อยกว่า อืม แต่ว่าบัดนี้มากินบัดนี้ หกร้อย แต่ว่าคันได้ออกกำลังกายเช้าแลงนี่ก็ ก็ถือว่าดีนะครับ จาก จากได้สี่ร้อยแคลอรี่ก็สิได้แปดร้อย จั่งซี้นะ มื้อเช้านี้ บ่ได้ออกครับ บ่ได้ออกญ้อนว่า ตื่นสาย ฝันยามมื้อเช้า อืม ร้อนร้อน เบิ่งบักพริกโลด จ้ำน้ำปลาแดก ออกกำลังกายตั้งแต่สี่โมงกว่าพู้นเด้อพี่น้อง อืม สี่โมงกว่า ตอนนี้ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งจั่งได้ถ่ายคลิป จักเฮ็ดอิหยังแหน่ จักเตรียมนั่นเตรียมนี่ <laughs> อาบน้ำ หลากหลายอย่างครับ มื้อใดว่าสิกินแต่วันก็บ่วันให้จักเที่ย เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิวัน สิบ่ได้ออกกำลังกายแต่บ่ายสามพู้นเดะ ก็เป็นไปบ่ได้ล่ะไปโรงเรียน บ่แม่นหยังเดะครับ บ่อยากกินดึกครับ อืม เบิดครับ อันนี้เหลือแต่เครื่องเคียงมันซื่อซื่อ กุ้งเบิดแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับผม พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณหลายหลาย สวัสดีครับ